หลังจากที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าในตอนเช้าสำหรับผู้ที่มีปัญหานะคะริ้วรอยหลุมสิวแล้วก็ถุงใต้ตาสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า i n s t a d y ี d เ e l a t e นะคะเพื่อช่วยในการปกปิดแล้วก็อำพรางจุดบกพร่องได้ด้วยนะคะ mm hmm. เดี๋ยวเรามาดูนะคะวิธีการใช้ขั้นตอนการใช้ Inside d i n s t a d d e ้ g e l a t e แบบง่ายๆกันนะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยแล้วก็ ถุงใต้ตานะคะวิธีการใช้ก็หลังจากที่เรานะคะทำความสะอาดแล้วก็บีบเนื้อครีมออกมาพอประมาณนะคะแล้วก็ผสมน้ำนิดนึงนะคะเพราะว่าความเข้มข้นของเนื้อครีมจะทำให้เนื้อครีมนะคะกระจายตัวได้ดีขึ้นแตะลงไปนะคะบริเวณที่เราต้องการให้ใช้วิธีการกดท่าถูนะคะจะเป็นคาบขาว,ขาว ทิ้้งไวะะโดยที่เราจะไม่ทาซ้ําที่เดิมนะคะทุกจุดบกพร่องนะคะอินซันตี่เอเลนเนี่ยสามารถที่จะช่วยเติมเต็มผิวบริเวณที่มีปัญหาให้ผิวเราเรียบเนียนขึ้นนะคะมเมื่อทาทั่วแล้วนะคะทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะคะ<ม>เพื่อให้ผลิตภัณฑ์นะคะได้ทำงาน เต็มที่นะคะ,ะไม่แนะนําให้พูดคุยหรือว่าให้ยิ้มนะคะเพราะว่าจะทําให้เกิดปฏิกิริยากับผิวหน้านะคะหลังจากที่ทิ้งไว้ประมาณ5นาทีนะคะจะสังเกตเห็นว่าผิวเรียบเนียนขึ้นนะคะแล้วก็ไม่เป็นคราบขาวนะคะถ้าเราใช้เทคนิคนี้ในการทาอินซิเดนตนะคะก็ะะจะทำให้ผิวเรียบเนียนแล้วก็ไม่เป็นคราบนะคะ ใครที่ติดปัญหาทาแล้วเป็นคราบสีขาวแล้วก็ทาแล้วไม่เห็นผลนะคะลองเอาเทคนิคนี้ไปลองใช้ดูนะคะสำหรับเคสที่มีปัญหาเรื่องของหลุมสิวนะคะวิธีการใช้ทำยังไงนะคะหลังจากที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวในตอนเช้านะคะเราจะใช้ i n s a n d y e l a t เเนี่ยเป็นขั้นตอนสุดท้ายแต่ในลักษณะกดลงไปแบบนี้นะคะจะไม่ถูซ้ำทิ้งไว้สักครู่นะคะให้เนื้อผลิตภัณฑ์ซึมลงไปสู่ผิวนะคะจะสังเกตว่าเนื้อ เนื้อที่เป็นหลุมนะคะก็จะค่อยๆถูกเติมเต็มขึ้นนะคะผิวจะเริ่มฟูขึ้นเรียบขึ้นสำหรับเทคนิคการทาอินซานี่เอฟเลสนะคะเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพที่ดีนะคะคำแนะนำนะคะก็คือ ผสมน้าวิธีการทานะคะควรจะกดลงไปที่ผิวแทนการถูวนนะคะแล้วก็ที่สําคัญนะคะถ้าเราทาฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วนะคะจะไม่กลับไปทาซ้ํานะคะถ้าทําเทคนิคแบบนี้รับรองเลยค่ะว่าจะไม่เป็นคราบสีขาวแล้วก็จะทําให้ผิวหน้าของเราเรียบเนียนได้ประสิทธิภาพสูงสุดแน่นอนค่ะ